จากกรณีแบงค์เลสเตอร์คนดังในสื่อสังคมออนไลน์ได้เสียชีวิตหลังมีประเด็นการถูกจ้างให้ดื่มแอลกอฮอล์โดยเอ็มเอกชาติหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งต่อมาถูกศาลจังหวัดจันทบุรีออกหมายจับและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวพร้อมค้นบ้านพักหาหลักฐานเชื่อมโยงเว็บพนัน ล่าสุดวันนี้ 29 ธันวาคม 2567 ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ได้มีคำสั่งต่อกรณีที่นายเอกชาติหรือเอ็มผู้ต้องหาข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจากกรณีการเสียชีวิตของนายธนาคารคันธีหรือแบงค์เลสเตอร์ด้วยซึ่งนายเอ็มได้ยื่นอุทธรณ์คำร้องขอปล่อยชั่วคราวในชั้นฝากขัง โดยศาลอุทธรณ์ภาค 2 มีคำสั่งว่าพิเคราะห์แล้วข้อหาที่ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดเป็นการกระทำโดยประมาทไม่ใช่ความผิดอุกฉกรรจ์ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวและให้การรับสารภาพแม้พนักงานสอบสวนจะคัดค้านการปล่อยชั่วคราวแต่ผู้ต้องหามีภูมิลำเนาที่อยู่เป็นหลักแหล่งอีกทั้งผู้ต้องหาได้บรรเทาความเสียหายให้แก่ยายของผู้เสียชีวิตในเบื้องต้นแล้วโดยชำระเงินปิดหนี้ให้ยายผู้เสียชีวิตเป็นเงิน 288,397 บาทและอยู่ระหว่างการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ฝ่ายผู้ตายอีกซึ่งเชื่อว่าผู้ต้องหาไม่หลบหนีจึงอนุญาตให้ปล่อยผู้ต้องหาชั่วคราวในระหว่างการสอบสวนตีราคาประกัน 200,000 บาทและให้ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางหรือ EM กับผู้ต้องหาโดยให้ศาลชั้นต้นพิจารณาหลักประกันแล้วดำเนินการต่อไปโดยในวันนี้ผู้ขอประกันตัวได้นำเงินสดจำนวน 200,000 บาทวางประกันต่อศาลเรียบร้อยแล้ว